สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามือนี้พ่อพี่พ่อน้องอีกเนาะนะครับมื้อนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับธาตุอาหารพืชที่หลายท่านยังสงสัยนะครับ คำว่ามหาธาตุจุลธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมเนี่ยมันหมายถึงจังไดนะครับพี่น้องมันเป็นอันเดียวกันบ่ นะครับ มันเป็นอันเดียวกันบ่นะครับ เพราะว่าบาง ได้ยินบางท่านบอกก็บอกว่า กลุ่มจุลธาตุว่ากลุ่มมหาธาตุว่าบางท่านบอกว่ากลุ่มอาหารรองบางท่านบอกว่ากลุ่มอาหารเสริมสรุปแล้วมันเป็นอาหารอะไรกันแน่มันเป็นกลุ่มเดียวกันบ่นะครับแล้ววันนี้เอามาทำความเข้าใจนะครับ ธาตุอาหารพืชนะครับ มีอยู่สิบเจ็ดธาตุนะครับพี่น้อง <coughs> โดยธาตุสุดท้ายที่ค้นพบเมื่อบ่กี่ปีมานี้ก็คือธาตุนิกเกิลนะครับซึ่ง มีบทบาทในการ ส่งเสริมการงอกของเมล็ดนะครับ ถ้าหากขาดธาตุตัวนี้ไปธาตุนิกเกิลนี่นะครับเปอร์เซ็นต์ความงอกจะต่ำนะครับพี่น้องหรือบ่งอกเลยนะครับนี่เป็นธาตุที่ค้นพบใหม่ แต่ก่อนมีสิบหกเดือนสิบเจ็ดนะครับ ภายในสิบเจ็ดธาตุเนี่ยเขาจะแบ่งกันจะได้บ่เนี่ยอันใดเป็นมหาธาตุอันใดเป็นจุลธาตุอันใดเป็นหลักเป็นรองเป็นเสริมนะครับพี่น้อง นะครับ เขาจะแบ่งตามความต้องการของพืชตามการนำไปใส่ของพืชนะครับอันใดมันใส่หลายอันใดมันต้องการหลายก็จะเอื้อนไปอีกแบบนึงอันใดมันต้องการหน่อยจะเอื้อนไปแบบนึง ธาตุอาหารกลุ่มที่พืชต้องการในปริมาณหลายนะครับเขาก็จะเอื้อนว่ากลุ่มมหาธาตุ มหาแปลว่ามาก ธาตุที่พืชต้องการในปริมาณมากนะครับพี่น้อง ขันอันใด กลุ่มที่พืชต้องการในปริมาณน้อย นะครับก็เอื้อนว่าจุลธาตุ หรืออาหารเสริมก็เอื้อนบ้านเราเอื้อนว่าธาตุอาหารเสริมจริงๆบ่แม่นนะครับต้องเอื้อนว่ากลุ่มจุลธาตุเพราะว่าสิว่าไปแล้วมันบ่มีตัวใดเสริมตัวใดนะครับพี่น้องเพราะว่าทุกธาตุสิบเจ็ดธาตุนั้นมีความจำเป็นทั้งเบิดเลยนะครับจะขาดตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้นะครับ บ่แม่นคนเฮาเดี๋ยวกินข้าวกับต้มปลาข้อใหญ่เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดนมกองจูดจูดอาหารเสริมมาว่า มันบ่เป็นเสริมลักษณะนั้นเนาะนะครับ นะครับอ่ะว่าถึงกลุ่มมหาธาตุก่อนนะครับ กลุ่มมหาธาตุหรือกลุ่มที่พืชต้องการหลายนี่ นะครับมีอยู่เก้าธาตุมีอยู่เก้าธาตุนะครับพี่น้อง นะครับ ภายในเก้าธาตุเนี่ยเขาก็ยังแบ่งย่อยๆไปได้บ่เนี่ยเป็นกลุ่มที่บ่จำเป็นต้องหามาใส่คือมันมีอยู่แล้วพืชบ่ขาดจักเทื่อ นะครับก็เอิ่นว่ากลุ่มพืชกลุ่มธาตุโครงสร้างนะครับพี่น้อง มีอยู่สามธาตุนะครับ ออกซิเจน ไฮโดรเจน และก็คาร์บอนหรือคาร์บอนไดออกไซด์ สามธาตุนี่พืชได้จากน้ำกับอากาศบ่จำเป็นต้องหามาใส่แล้วก็บ่เคยได้ยินว่าพืชขาดธาตุอาหารสามตัวนี้จักเทื่อเนื่องจาก ใน น้ำก็มีในอากาศก็มีเพียงพออยู่แล้วนะครับพี่น้อง <coughs> มหาธาตุกลุ่มที่สองที่เขานั่นออกมาก็คือกลุ่มธาตุอาหารหลักบัดนี้นี่กลุ่มนี้เนี่ยครับเป็นกลุ่มที่พืชต้องการในปริมาณหลายพอๆกันกับไอ้กลุ่มโครงสร้างนั่นกลุ่มที่ได้ฟรีนั่นแหละนะครับพี่น้อง ได้จากไสละบัดนี้ส่วนใหญ่เราพืชได้จากดินนะครับพี่น้องไอ้สามธาตุนี่คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยพืชจะได้จากดินเป็นหลักนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่ามันได้จากดินนะครับ ในดินนั่นบางเทื่อก็อาจจะมีบ่พอนะครับ จำเป็นต้องหามาใส่ นะครับ ซึ่งปกติก็บ่พออยู่แล้วละในดินนะครับพี่น้องถ้าจำเป็นต้องใส่ลงไปเสริมเพิ่มเข้าไป เอื้นว่าปุ๋ยนั่นเองนะครับ จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับพี่น้องนี่ ได้จากไสล่ะได้จากปุ๋ยนะครับบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี เคมีนี่แน่นอนเลยได้เต็มๆนะครับ เอ็น พี เค ประมาณนะครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมีก็มีบ่หลายนะครับพี่น้อง นะครับ เอื่นว่าธาตุอาหารหลักนะครับพืชต้องการหลายบัดนี้อีกสามตัวสุดท้ายบัดนี้ภายในเก้าธาตุภายในมหาธาตุนี่ก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันอันนี้พืชต้องการล่องลงมาจาก เอ็น พี เค ล่องลงมาจากไอ ออกซิเจนไฮโดรเจนคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็เลยเอื้นว่าธาตุอาหารรอง รองจากซุมนั้นว่าเถอะต้องการหลายคือกันแต่ว่าหาบ่หลายซ้ำซุมนั้นนะครับก็มีสามธาตุคือกัน แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับพี่น้องสามธาตุนี้ได้จากไส นะครับ หลักๆก็ได้จากปุ๋ยนะครับที่เขาใส่ลงไปนะโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมูลสัตว์อย่างต่างๆปุ๋ยพืชสดเหล่านี้นะครับ ได้จากปุ๋ยนะครับนี่เอิ้นว่ากลุ่มมหาธาตุมีอยู่เก้าธาตุนะครับ นะครับ แล้วเหลือจากหันบ่เนี่ยเป็นธาตุอาหารกลุ่มที่พืชต้องการในปริมาณน้อยนะครับต้องการน้อยๆบ่อยากหลาย เพราะจิบๆเนี่ยเพราะท่าปากนะแต่ว่าขาดบ่ได้นะครับขาดบ่ได้คันขาดเนี่ยแสดงอาการผิดปกติทันที เช่นอาจจะบ่ออกหมากมั่งละ อาจจะบ่เจริญเติบโตมั่งละอาจจะบ่แตกยอด บ่แตกใบมั่งละอาจจะบ่ลงหัวมั่งละนะครับ กลุ่มนี้เอิ้นว่ากลุ่มจุลธาตุหรือบ้านเฮาเอิ้นว่าอาหารเสริมนะครับ ซึ่งมีอยู่แปดธาตุกลุ่มนี้นะครับ อันแรก สังกะสี <laughs> เป็นไงว่ามั่งเพื่อนเมื่อวานสังกะสีบ่อึด <laughs> เอาอยู่บ่ <laughs> มันคนละสังกะสี <laughs> ธาตุสังกะสีธาตุเหล็กอันนี้ก็ล่วงรับซื้อของเก่าบ่อึดบ่เห็นขาดว่าซั่น อ่ามันคนละธาตุเนาะมันคนละเหล็กนะครับ สังกะสีเหล็ก ทองแดงบ่แม่นซุ่มอยู่น้ำสายไฟเด้ธาตุทองแดงซึ่งพืชเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ สังกะสีเหล็กทองแดง แมงกานีสนะครับพี่น้องโมลิบดีนัม โบรอนนะครับคลอรีน และก็นิกเกิลนะครับแปดธาตุนี่นะครับพืชได้จากไสไอจุลธาตุเนี่ยจริงๆพืชก็บ่ขาดดอกบ่ค่อยขาดนะครับ ถ้าหากว่าคุณสมบัติของดินเหมาะสมนะครับมีจุลินทรีย์มีความร่วนซุยมีปุ๋ยอินทรีย์ใส่ตลอดเนี่ยไอแปดธาตุอาหารเสริมนี่พืชจะบ่ค่อยขาดนะครับ พืชจะบ่ค่อยขาดนะครับพี่น้องพืชจะขาดก็ต่อเมื่อสภาวะของดินบ่เอื้ออำนวยเช่น ดินเป็นกรดจัดดินเป็นด่างจัด เหนียวจัดนะครับโครงสร้างดินบ่ดีบ่ให้นะครับบ่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาก็อาจจะเฮ็ดให้พืชขาดธาตุอาหารเสริมได้นะครับหรือบางเทื่ออาจจะมีธาตุอาหารตัวอื่นมากจนเกินไปจนไปทำปฏิกิริยากับกลุ่มจุลธาตุนี่นะครับเช่น มีฟอสฟอรัสมากเกินไปมันจะไปตึงธาตุ แมงกานีสมั่งละไปตึงธาตุเอ่อ เหล็กมั่งละสังกะสีมั่งละไว้นะครับเฮ็ดให้พืชดูดไปกินบ่ได้นะครับก็แสดงให้ก็ พืชก็อาจจะขาดได้คือกันแต่หากมีการใส่ปุ๋ยเคมีเออมีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกดูแลดินให้มีความชื้นพอเหมาะให้ความเป็นกรดเป็นด่างพอดีนี่พืชจะบ่ขาดนะครับพี่น้องนะครับ พืชจะบ่ขาด นะครับหรือช่วงที่พืชกำลังให้ผลผลิตอย่างเช่นกำลังหมากกำลังเลี้ยงหมากเลี้ยงผลเนี่ย นะครับ ธาตุซุมนี้ก็มีความจำเป็นบางเทื่อพืชอาจจะแสดงอาการขาดก็ได้จึงจะมีการพ่นเสริมนะ พ่นอาหารเสริมเช่นช่วงที่พืชติดผลอ่อนเนี่ย ถ้าหากขาดธาตุโบรอน นะครับขาดธาตุแคลเซียมนะครับก็จะทำให้ผลร่วง นะครับพี่น้องก็จะต้องมีการฉีดพ่นเสริมเข้าไปเพื่อให้ขัวผลเหนียวนะครับเช่นแคลเซียมโบรอนนั่นสินะครับใส่เป็นบางช่วงแต่ถ้าหากพืชกินใบพืชผักธรรมดาเนี่ยจะบ่แสดงอาการขาด นะครับนี่คือธาตุอาหารสิบเจ็ดธาตุแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหลักๆกลุ่มแรกก็คือมหาธาตุ มันบุญมหาธาตุมันบุญวัดมหาธาตุ <laughs> กลุ่มมหาธาตุก็คือกลุ่มที่ พืชต้องการในปริมาณหลายนะครับกลุ่มต่อมาก็คือจุลธาตุเป็นกลุ่มที่พืชต้องการในปริมาณเพียงเล็กน้อย แต่ว่าสองกลุ่มนี้มีความสำคัญเท่ากันนะครับพี่น้องจะขาดอะไรหนึ่งบ่ได้จะบอกว่าเจ้าของเป็นธาตุอาหารอาหารหลักเหรอมีความสำคัญกว่าอาหารเสริมบ่แม่นนะครับสำคัญเท่ากันเบิดนะครับพี่น้อง ในการผลิตปุ๋ยนะครับ นักผลิตปุ๋ยหรือนักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์เบิ่งแล้วว่า สามธาตุแรกนะ ออกซิเจนไฮโดรเจน และก็คาร์บอนเนี่ย พืชบ่ขาดเพราะว่าในธรรมชาติมีเพียงพอขืนไปผลิตออกมาก็บ่ได้ขาย <laughs> เพราะว่ามีในธรรมชาติอยู่แล้วพืชบ่ขาด บาดนี้อาหารเสริม <coughs> ก็มีการผลิตออกมาบ้างแต่บ่แต่บ่หลาย อาหารเสริมหรืออาหารรองก็มีการผลิตเสริมออกมาแน่แต่บ่หลายเช่นอาจจะผลิตออกมาในรูปของปูนขาว พวกแร่ภูเขาไฟแล้วก็พวก หินฟอสเฟตยังสินะครับผลิตออกมาแต่ก็บ่หลายแต่ตัวหลักๆที่เขาผลิตออกมาเขาหูดีว่าในดินจะได้กับบ่เพียงพอต่อความต้องการของพืชอยู่แล้วเพราะว่าพืชเอาไปใส่หลายนั่นก็คือ ไนโตรเจน เอ่อไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมหรือ เอ็น พี เค นะครับปุ๋ยเคมีเขาจะผลิตสามตัวนี้ออกมาหลักๆเลยนะครับเพื่อให้เขาเอาใส่ลงไปในดินเพื่อให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชเพราะว่าในแต่ละช่วงของพืช นะครับพืชก็ต้องการธาตุอาหาร อ่าบ่เท่ากันนะครับเช่นช่วงกำลังเจริญเติบโตกำลังใหญ่เนี่ยอาจจะต้องการไนโตรเจนสูง ช่วงกำลังเริ่มติดตาดอกตาแดกเนี่ยอาจจะต้องการฟอสฟอรัสสูง ช่วงกำลังเป็นหมากน้อยผลอ่อนเนี่ยอาจจะต้องการโพแทสเซียมสูงเสียนะนะครับ สามตัวนี้เขาจะผลิตมาขายนะครับ ส่วนซุ้มอื่นนักวิทยาศาสตร์ก็มองแล้วขึ้นผลิตก็อาจจะไม่ได้ขายอีกเช่น พวกอาหารรองและก็อาหารเสริมหรือจุลธาตุซึ่งก็มีในปุ๋ยอินทรีย์น้ำบานเฮาอยู่แล้วนะครับจะ บ่ค่อยเห็นผลิตออกมาก็มีอยู่แต่ปะไปนะครับแต่หลักๆไอ้ เอ็น พี เค แหละผลิตออกมาขายเพราะว่าหูดีว่าพืชต้องการหลายแล้วก็ในดินบ่พอนะครับ อ่ะเป็นอันเข้าใจเนาะเกี่ยวกับธาตุอาหารพืชนะครับ ถ้ามีคนบอกว่าว่มหาธาตุมั่งละธาตุอาหารหลักมั่งละก็ให้คิดว่าเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ อาหารรองแล้วก็ให้ให้คิดเลยว่าอยู่ในกลุ่มของมหาธาตุนะครับพี่น้องนะครับคันเขาบอกว่าอาหารเสริมนี่หรือจุลธาตุก็ให้คิดเลยว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับเอาเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเอานำมาฝากกันนะครับหลายท่านที่ยังบ่เข้าใจก็ เข้าใจสับบัดนี่ <laughs> เพราะว่าหลายท่านที่เป็นแฟนๆของขวัญใจชาวทุ่งก็ บางท่านก็เป็นถึง ไอ้นี่ก็ วิทยากรประจำศูนย์เรียนรู้นะครับหลายท่านโทรมาเรียนน้ำแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่นะครับ วิทยากรประจำศูนย์เรียนรู้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยน ความรู้นะครับเราก็จะได้ไปเผยแพร่ต่อๆไปเนาะนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ